สวัสดีครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 15 ทำให้เทคนิคและวิธีต่างๆ ในการเปิดดู YouTube ในแบบจอเล็ก ย่อจอ เปิดแอปอื่นๆได้ หรือปิดหน้าจอที่เคยทำได้มาก่อนหลายๆ วิธี ไม่สามารถทำได้อีกต่อไปสำหรับผู้ใช้ทั่วไป ยกเว้นผู้ใช้ที่สมัคร YouTube แบบ Premium เอาไว้ ทำให้เพื่อนๆ หลายคนบ่นเสียดายว่าไม่น่าอัปเดตเป็น iOS 15 เลย และสอบถามวิธีแก้ไข หรือวิธีใหม่ที่ทำให้ดู YouTube แบบจอเล็ก ย่อจอกันเข้ามาครับ ก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำแอป PiPifier ซึ่งทำให้เพื่อนๆ สามารถดู YouTube ในแบบจอเล็ก ย่อจอ เปิดแอปอื่นๆ ได้ หรือปิดหน้าจอฟังเสียงได้ครับ แต่วันนี้ผมมีอีกหนึ่งแอปใหม่น่าใช้มาแนะนำกันครับ ตัวนี้ต่างจาก PiPifier ตรงที่ฟรีจริงๆ ไม่มีรายการซื้อภายในแอปให้ต้องกังวลใจ ให้เพื่อนๆ สามารถดู YouTube แบบจอเล็ก ย่อจอ เปิดแอปอื่นๆ ได้ หรือปิดหน้าจอก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีบัญชี YouTube Premium ทำได้ง่ายๆ ทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆ เปิดแอป App Store แล้วดาวน์โหลดแอปชื่อ Web PiP Extension and Browser กันก่อนครับ แอปนี้แจกให้ใช้งานฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีการซื้อภายในแอป แอปนี้ทำงานร่วมกับแอป Safari ในรูปแบบส่วนขยายหรือ Safari Extension ซึ่งเป็นคุณสมบัติใหม่ใน iOS 15 นั่นเองครับ แอปนี้แจกฟรีนะครับ แต่ก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆ โหลดกันด่วนๆ เพราะที่ผ่านมาหลายๆ ครั้งที่แนะนำแอปไป คนโหลดกันเยอะๆ ตัวแอปเปลี่ยนจากฟรีเป็นคิดเงินก็มีครับ ลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดและติดตั้งแล้ว วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยครับ ให้เพื่อนๆ เปิดแอป Safari ขึ้นมา ในแท็บบาร์ของ Safari เวอร์ชันใหม่ ให้แตะปุ่มรูปตัวอักษรกกหรือ AA ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะเลือกคำสั่งจัดการส่วนขยาย ในรายการส่วนขยายที่แสดงขึ้นมา เพื่อนๆ จะเห็นรายชื่อส่วนขยายของแอปต่างๆ ที่รองรับ Safari รุ่นใหม่ใน iOS 15 ที่เพื่อนๆ ติดตั้งกันเอาไว้ครับ ให้แตะเปิดสวิตช์ Picture in Picture Video ได้เลยครับ แล้วแตะเสร็จสิ้น จากนั้นให้แตะพื้นที่ว่างๆ บนหน้าจอเพื่อปิดเมนู เพียงเท่านี้เราก็เปิดใช้งานคุณสมบัติการเล่นแบบย่อจอปิดจอได้แล้วครับ และการตั้งค่านี้จะทำแค่ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้น ไม่ต้องมาเปิดอีกทุกครั้งที่จะใช้งาน สะดวกมากครับ ยกเว้นว่าเพื่อนๆ จะเปิดเข้าไปเพื่อปิดการใช้งานเท่านั้น เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว เราไปดูวิธีการใช้งานง่ายๆกันครับ ให้เพื่อนๆ แตะในแท็บบาร์แล้วเปิดเข้าไปที่เว็บ YouTube www.youtube.com ครับ ถ้าเปิดเข้าไปแล้วระบบเปิดแอป YouTube ขึ้นแทน ให้ลองพิมพ์เป็น m.youtube.com แทนนะครับ จากนั้นเปิดไปยังคลิปวิดีโอที่ต้องการ ในตัวอย่างนี้ผมขออนุญาตเปิดคลิปของช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ในภายหลัง เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้ผมไม่ได้ใช้บัญชี YouTube Premium เลยครับ ไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้ด้วยซ้ำไป ให้เพื่อนๆ แตะเปิดคลิปที่ต้องการรับชมได้เลยครับ เมื่อคลิปเริ่มเล่น ให้เพื่อนๆ แตะปุ่มรูปตัวอักษรกกหรือ AA ในแท็บบาร์ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะคำสั่ง Picture in Picture Video เพื่อเล่น YouTube แบบจอเล็กหรือย่อจอได้เลยครับ จากนั้นเพื่อนๆ สามารถสลับไปที่หน้าจอ Home เปิดการใช้งานแอปอื่นๆ ไปพร้อมกับการดูคลิปได้สบายๆ โดยวิดีโอยังคงเล่นอยู่ ไม่เพียงเท่านั้นยังสามารถแตะบนกรอบเล่นวิดีโอแล้วลากเพื่อไปวางยังตำแหน่งต่างๆ บนหน้าจอได้อีกด้วยครับ รวมถึงแตะแล้วลากไปที่ขอบด้านข้างของหน้าจอเพื่อซ่อนกรอบวิดีโอการเล่น รับฟังเพียงเสียงอย่างเดียว ถ้าต้องการให้แสดงกรอบวิดีโออีกครั้งให้แตะปุ่มรูปลูกศรเพื่อแสดงได้เลยครับ ถ้าต้องการปรับขนาดหน้าจอในการเล่นก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการแตะ 2 ครั้งเพื่อปรับได้เลย หรือจะใช้ 2 นิ้วแตะแล้วบีบเข้าหรือกางออกเพื่อปรับขนาดก็ได้ครับ เพื่อนๆยังสามารถแตะบนกรอบการเล่นเพื่อเปิดปุ่มในการควบคุมการเล่น ทั้งการหยุดเล่นชั่วคราว การเล่นต่อ การเลื่อนวิดีโอไปข้างหน้าหรือถอยหลังครั้งละ 15 วินาที หรือแตะปุ่ม X เพื่อปิด หรือแตะปุ่มรูปกรอบและลูกศรชี้ลงเพื่อกลับไปที่การแสดงผลแบบเต็มจอได้ครับ รวมถึงสามารถปิดหน้าจอ iPhone เพื่อเล่นเพื่อฟังเพลงแบบปิดหน้าจอ ช่วยประหยัดแบตเตอรี่ได้ เช่น การฟังเพลงเพลินๆในขณะที่ปิดหน้าจอ และสามารถเปิดหน้าจอขึ้นมาเพื่อควบคุมการเล่นได้ตามต้องการ ด้วยวิธีง่ายๆทำได้ฟรีนี้ เพื่อนๆก็สามารถเล่นวิดีโอ YouTube แบบย่อจอ ปิดหน้าจอ สลับไปใช้งานแอปอื่นๆได้ด้วยใน iOS 15 แถมยังทำได้ฟรี แอปดีเป็นศรีคู่เครื่องแบบนี้ ไปโหลดกันให้ไวเลยครับ ขอให้สนุกกับการรับชม YouTube นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ